สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจกฤษดาทุกท่านเลยนะครับโอ้โห
สวัสดีครับ
พี่หนึ่งลำอ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับพบกับพัตเตอร์นะครับผมแล้วก็พี่ตองหนึ่งนะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแนะนำรถกันเลยดีกว่านะครับผมพี่หนึ่ง
ครับ
คันนี้ ลูกค้าชอบแน่นอนนะครับกับ Toyota Prius นะครับผม
คันนี้นะครับเป็นปี 12 นะครับแล้วก็ได้ตัว TRD
ใช่แล้วราคาอยู่ที่
นะครับ
369,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเครดิตดีจัดได้เต็มเพราะว่า
69,000 บาท
Prius เนี่ยเป็นเอาเรียกว่ายอดล้นอยู่แล้วเนาะพี่หนึ่งจัดได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าๆนะครับ
นะ สิ่งที่บ่งบอกนะครับ Prius นะครับเป็นรถไฮบริดอยู่แล้ว Prius จะไม่มีรถน้ำมันนะครับขอบอกก่อนนะ
ใช่
Prius จะไม่มีรถเบนซินอย่างเดียว Prius จะเป็นรถผสมผสานนะครับระหว่างไฮบริดกับน้ำมันเบนซิน
ใช่ ถูกต้องนะครับ
นะครับก็เรียกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเรียกกันเฉยๆก็เรียกรถไฮบริด
ใช่แล้วก็เป็น
นะ
แทบจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับผมที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับผมบางคนยังไม่ทราบนะครับว่าแบตโตโยต้าเนี่ยมันสามารถเคลมศูนย์ได้นะครับถึง10
ถูกต้อง
ปีเลย
พอมันมาเป็นชุด TRD นะครับมันดูว่ารถหน้ามันใหญ่ขึ้น
มันดูสวยกว่าตัวปกตินะเพราะว่า TRD เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือล้อแม็ก
ใช่
ชุดแต่งรอบคัน
ทำไมมันถึงดูว่าหน้าใหญ่ขึ้นนะครับ
เพราะมีสเกิร์ต
นะครับตัวนี้นะครับเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่แล้ว
นะครับดูที่ขอบข้างนะครับ มันต่อลงมาและเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับเป็นชุดแต่งนะครับของตัว TRD อยู่แล้วสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับแล้วก็โลโก้ของโตต้านะครับต้องมีสีฟ้า
ใช่
นะครับสีฟ้าไม่ถูกต้องสีฟ้าไม่พอนะครับดวง
สัญลักษณ์ไฮบริด โค
โคมไฟนะครับของเขาข้างในก็จะเป็นออกฟ้า
มไฟ อมฟ้าหน่อยๆนะครับนี่
นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับเนี่ย
ใช่
เวลาเปิดเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ
ล้อเขาก็จะเป็น TRD เขาจะเป็นได้ล้อแม็กแบบนี้
ใช่ครับตัวนี้
ใช่
มันจะใช้ขอบของ16นะครับ
ใช่แล้ว
กระจกมองข้างจะซ่อนด้วยไฟเลี้ยวนะครับออกแบบให้โฉบเฉี่ยวขึ้น
นี่แล้วก็สติกเกอร์ TRD Sportivo นะครับ
TRD
แล้วก็ข้างหลังนะครับชุดแต่งก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนะครับผมด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็นแบบโช้คนะ ข้างหลังก็คือ กว้างขวางมากๆนะครับพี่อุ๊ดและที่สำคัญมันสามารถพับเบาะลาบไปกับข้างหน้าได้เลย
ตัวนี้นะครับเราจะดึงออกก็ได้นะครับดึงออกมันเป็นคานไว้รับน้ำหนักพวกของที่ไม่หนักอ่ะผมทำให้ดูเลย
แล้วก็มันเป็นม่านบังตาเขาเรียกว่าม่านบังตานะฮะตรงนี้
ใช่เนี่ย พื้นยางนะครับตรงรุ่นนะครับ
อันเดิมเลยเนี่ย
เพราะว่าบอกว่าพีอูดนะ
ใช่อันเดิมเลย
ไม่ได้ไปซื้อมาใหม่นะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ขอบยางขอบกาวคาบกาวนะครับเดิมนะ
เดิม
เดิม แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับครบ นะครับน็อตไม่เคยขัน
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงภายในเขาจะเป็นลักษณะนี้เลยเห็นไหมเขาจะออกแบบมา ซึ่งเหมือนคล้ายๆกับอย่างที่พี่หนึ่งบอกเมื่อต้นคลิปเนาะเป็นยานอวกาศนะครับผมก็จะมีหน้าจอแสดงผลอยู่ข้างหน้านะครับเขา จะแสดงในส่วนของอัตราการเร่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือว่าโหมด Eco ต่างๆคือเราจะสามารถดูข้างบนได้เลยนะและที่สำคัญพี่หนึ่งที่หลายๆคนงงเกียร์ของพีอุสมันเข้ายังไงนะครับจะอธิบายให้ฟังอ่ะคุณดูนะ นี่นะครับเกียร์พีอุสมันจะมีตัว P ก็คือเกียร์ park อยู่แล้วนะครับผมคือเวลาเราจอดเนี่ยถ้าเราอยากเข้าเกียร์ P เราก็มากดตรงนี้แต่ถ้าเราอยากเข้า N นะครับเราดันขวาค้างไว้ เห็นไหมหน้าจอเขาจะแสดงว่าเข้า N นะครับมันไม่ใช่เกียร์แบบ CVT แบบกึกกึกกึกแบบรุ่นอื่นๆนะเนี่ยถ้าอย่างเราจะเข้า D เราก็เลื่อนขวาแล้วก็ลง เนี่ยตอนนี้คือ D ตอนนี้คือเกียร์ D มันจะแสดงผลข้างหน้าจอนะครับมันจะแสดงผลแต่ว่ามันจะเด้งกลับมาที่เดิมเห็นไหมเกียร์นะครับมันจะไม่เหมือนเกียร์ธรรมดาถ้าเกิดใครหลายคนเนี่ยอาจจะแบบงงๆกับเกียร์นิดนึงแต่ว่าใช้ไปเรื่อยก็จะชินนะครับผมเพราะว่ามันใช้ไม่ยาก
เรียกว่าเกียร์ระบบไฟฟ้านะครับ
ใช่ทุกอย่างมันเป็นไฟฟ้านะครับ
กลับที่เดิมแต่ว่าจังหวะการเข้าเกียร์นะครับได้เข้าเกียร์ไปแล้ว
ใช่มันมีจังหวะของเขาอยู่ ใช่แล้วก็ถ้าเราอยาก
นะครับเพราะว่า
park เราก็กดแค่นั้นเอง
ใช่กดปุ่มนะ
นี่ ที่สำคัญนะพี่หนึ่งรู้เปล่าว่าพีอุสเนี่ยเขาเบาะเขาปล่อยความร้อนได้ด้วยนะ
ครับ
นี่มันจะมากดข้างล่างนี้ เนี่ย
อ๋อ
ใช่มันจะเป็นเบาะแบบเบาะอุ่นนะครับ
เบาะอุ่น
ใช่เป็นเบาะอุ่นพี่หนึ่ง อธิบายข้างหลังหน่อยเป็นยังไงบ้างลูกพี่
ข้างหลังนะครับก็ ตอนแรกเรามองนะครับเรามองจากนอกตัวรถเราต้องคิดว่าข้างหลังมันเหมือนกับเล็กมาก
มันกว้างนะ
นะ นี่ผมก็ตัวใหญ่อยู่นะ
พีอุสเป็นรถเก๋งที่กว้างนะครับพวงมาลัยนะครับ
เนี่ย พวงมาลัยนะครับก็ให้มานะครับมี cruise control นะครับ multifunction
ก็รถปี 12มี
นะ
cruise control เอาแค่นี้ดีกว่า
แล้วก็
นะ
สั่งการด้วยเสียงได้ด้วย
มีหมด พี่หนึ่ง
ครับ
ตัวชูโรงของเราเลยอีกคันหนึ่งวันนี้
เราไปเทียน่าครับ
โอ้โหอยากแนะนำจริงๆ
ผมบอกแล้วนี่ นั่งรถสบายสบายแล้วเราต้องไปเจอรถที่สบายยิ่งกว่า
อ่ะพี่หนึ่งแนะนำหน่อยนะครับกับ Nissan Teana นะครับ 250 XV นะครับปี 2014 นะตัวนี้เป็น 250 XV นะครับซึ่ง
ไม่ได้เชนนะตัวนี้
จะราคาอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 12,000 ประมาณนี้นะครับ
หน้านี้หน้าใหม่นะครับทรงนี้นะครับเขาจะทำไม่ได้เชนตั้งแต่ปี
ถูกต้อง
14 นะครับตัวนี้นะครับได้กระจังหน้านะครับดูหรูหราขึ้นนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับดูนะครับไฟเลี้ยวอยู่
อยู่ข้างล่าง ในส่วนของเซ็นเซอร์เขาจะมีรอบคันเลยตัวนี้เป็นสีขาวมุกจากโรงงาน
ใช่ และมีน้ำฉีดไฟไหมครับ
เนาะ มี
นะ
นี่ไง
ให้มาด้วยนะครับ
ตรงเนี้ย กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตุ่มๆข้างล่างนี้ก็คือเป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์จับแบบว่า
เป็นกล้องเป็นกล้อง
เป็นเซ็นเซอร์ไงก็แบบว่า
นั่นแหละกล้อง
เหมือนแบบว่าเวลารถขับมาข้างๆนะครับเขาจะมีไฟเตือนด้านใน
ใช่ แล้วมีกล้องด้วยนะครับตัวข้างล่างเนี่ยและคันนี้น่าจะรอบคันนะครับ
รอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะใครที่ไม่เคยขับรถใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าข้างหลังเลยนะครับ
ใช่ครับมีหน้าหลังนะครับแล้วก็มีกล้องนะครับตัวนี้ก็เซ็นเซอร์4จุด
หน้าหลังเลย ใช่แล้วตรงนี้นะครับ Pure Drive Electronic CVT นะครับผมเป็นเกียร์ของ เขาเรียกว่าอะไรของค่ายนิสสันนะครับเป็นเทคโนโลยีทางค่ายนิสสันทำให้แบบว่าการเปลี่ยนเกียร์นะครับ
ใช่ครับ
smooth มากขึ้นนะครับในการไล่เกียร์ต่างๆที่สำคัญการทดเกียร์นะครับผมคือนิ่มมากๆใครที่เคยนั่งเทียน่าเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าการทดเกียร์ของเขาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างนิ่มเลยแทบจะไม่รู้สึกเลยโอ้ข้างหลังนี่คือแบบ
ใช่ก็
กว้างมากเลยนะใช้คำว่า
เข้าไปนอนได้ครับ
เข้าไปนอนได้อะโอ้โห
ทำไมอยากเปิดให้ดูรู้ไหมครับ
ของครบ ของครบเครื่อง
ถูกต้องว่ามันเดิมนะครับเดิมดูท้องนะครับดูท้องรถนะครับ
ครบเครื่องเลย เดิมๆจริงๆ เนี่ย
เนี่ยรอยเดิมทุกอย่างนะครับตูดไม่มีโดนนะแล้วก็อุปกรณ์ขันล้ออุปกรณ์ลากล้อนะครับแล้ว
สีเดิมๆเลยนะฮะ ครบ เนี่ยก็คืออยู่ในสภาพเดิมเลย
ครบนะ ตัวนี้นะครับตัวต่อนะครับเวลา
เอาไว้ขัน
รถเราเสียนะครับไว้ไปขันข้างหน้าไว้ลากนะครับ
ไว้ลาก ใช่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในข้อดีของเทียน่าเนี่ยภายในเนี่ยเขาทำให้ดูแบบว่าสะอาดนะครับดูสะอาดตาเพราะว่าภายในเนี่ยเขาเป็นสีเบจนะครับมันจะต่างจากตัวเนนะครับถ้าตัวเนภายในเขาก็จะได้เบาะสีดำนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ต่างเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรมากเลยหน้าจอเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าเขาจะมีหน้าจอเห็นไหม
ภายในดำ
นี่เขาจะมีหน้าจอบอกเลยถอยหลังเข้าไหลอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาจะบอกตรงนี้นะครับคอนโซลต่างๆก็คือจะเป็นสีดำหมดตัดด้วยสีโครเมียมนะครับลำโพงเครื่องเสียงของเขานะครับเป็นของ Bose นะครับรุ่นเทียน่าจะได้ของ Bose เลยนี่โลโก้เขาอยู่ตรงนี้แอร์ก็เป็นแอร์ auto นะครับแยก2ฝั่งเลยเราสามารถปรับอุณหภูมิได้รวมถึงนะครับ ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับเราสามารถสั่งการด้วยมือขวาเราได้นะครับเราสามารถมากดตรงนี้ได้ เนี่ยเรากด เห็นไหมเขาจะมีม่านไฟฟ้านะครับมาดูในส่วนของหน้าปัดและเรือนไมล์กันบ้างนะครับผมเขาก็จะเป็นดิจิตอลหมด นะครับเป็นดิจิตอลหมดแล้วก็ตรงนี้นะครับจอตรงกลางเนี่ยเป็นของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นของคนขับเพื่อให้แบบว่า แสดงผลต่างๆประตูเปิดอยู่ประตูปิดไม่สนิทตอนนี้น้ำมันที่มีในถังเนี่ยขับได้อีกกี่กิโล
ใช่ครับ
คือเขาจะบอกหมดเลยนะซึ่งละเอียดมากๆนะ
บอกเขาได้ใหญ่มากนะครับดูนะครับ กดไปนี่ตึงเปี้ยเลยนี่แสดงว่า
ใหม่จริงๆ
รถคันนี้นะครับเอาเรามองกันง่ายๆนะครับถ้าเป็นรถผู้บริหารนะ ถ้าเป็นรถผู้บริหารนะข้างหลังมันต้องเป็นรอยนั่งบ่อย นี่แสดงว่าไม่ใช่นี่รถใช้เองใช้ส่วนตัวเลยแหละครับ
อันนี้ไม่น่าใช่ อันนี้ไม่น่าใช่รถ ใช่เป็นรถใช้ส่วนตัวนะครับ
เพราะว่าเบาะจะมีรอย
ข้างหลังนี่ยังกิฟอยู่เลย
ใช่จะมีรอยหนังเล็กๆน้อยๆนะครับฝั่งด้าน
ครับ นิดเดียวนิดเดียวเลย
คนขับนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ก็ไม่มีแสดงว่าใช้รถคนเดียว
ใช่เป็นใช้คนเดียวแน่นอนนะครับนี่ก็ซันรูฟอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูโอ้ลดราคา
นะครับคันนี้
590,000นะครับมีซันรูฟ
เลื่อนไม่มีติดขัดนะ เอาว่าทำไมเลื่อนถึงไม่มีติดขัดนะครับเพราะว่าแสดงว่าแทบจะไม่ได้ใช้
ไม่ค่อยเปิด แทบจะไม่ได้เปิดเลย
นะครับ
นี่
เพราะว่าพวกนี้นะครับถ้าเกิดใครเปิดเล่นบ่อยๆนะครับมันอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับแต่นี่ไม่มีสะดุดเลย
ใช่ ครับผม
นะครับครับ
ข้อดีของเขาเนี่ยจะอยู่ในส่วนของระบบความปลอดภัยด้วยนะครับพี่หนึ่งเขาจะมีแอร์แบ็กทั้งข้างหน้านะครับข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะ
มีคานด้วยนะครับคานนะครับเนี่ยครับแอร์แบ็ก
มีตัวนี้ คือแอร์แบ็กรอบคันนะไม่ใช่มีแค่4ลูกนะมีทั้งหมด 7ลูกนะตัวเนี้ย
นี่นะครับคาน นะครับแล้วก็
คือมีรอบคันเลยนะครับไฟนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกของรถคันนี้นี่คือมีครบเลยนะส่วนวันนี้นะครับพัตเตอร์แล้วก็พี่ตองหนึ่งฝากไว้แค่นี้ยังไง
ครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ